สวัสดีค่ะน้องโบวี่นะคะ ตอนนี้จะบอกว่าเราไม่ได้ขับรถส่วนตัวมานะคะ เรามาใช้บริการ taxi เพราะว่าวันนี้อากาศมันร้อนรถมันติด แล้ววันนี้มานั่ง taxi คุณลุงคนหนึ่งน่ารักมาก คือว่าท่านแบบว่า ผ่าตัดกล่องเสียงออกไปนะคะ เพราะท่านสูบบุหรี่มาสามสิบห้าปี แล้วท่านก็แบบว่า พูดไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วก็คือต้องทำอะไรก็ต้องแบบเหมือนจดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่หน้าตาคุณลุงน่ารักไหม คุณลุงไหนโชว์เวลาพูดหน่อยสิคะว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไร มันต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะเวลาคุย สวัสดีครับ เห็นไหมไหนขอเปิดที่คอได้ไหมคะว่าเป็นยังไง เห็นไหม นี่สอนไว้เลยนะคะ คนที่สูบบุหรี่เยอะๆนะคะ ดูคุณลุงเป็นตัวอย่างเลยว่า เดี๋ยวจะพูดไม่ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่มาคุณลุงน่ารักมากแล้วไงก็ถ้าเงือก็ถ้าใครผ่านก็จะลืมนี่นะ แวะเรียกคุณลุงทะเบียนนี้เลยทอทหารรอเรือสามแปดศูนย์นะคะ ตามนี้เลยคุณลุงน่ารักมากเลยนะคะ ลองเรียกใช้บริการคุณลุงน่ารักมากนะคะ เป็นหนุ่มกาญจนบุรีนะคะ เวลาจะคุยอะไรไม่รู้เรื่องเราก็ใช้วิธีเขียนนะคะ อันนี้คือสอนไว้เลยนะคะ เลิกสูบบุหรี่กันนะคะ เพราะว่าตัวโบเองก็ไม่สูบบุหรี่เหมือนกัน นะคะ บ๊ายบาย